สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการสำหรับมวยใหม่นะครับ คือ เวลาเราออกคู่ต่อสู้ คือเวลาเขาปิดหน้าเนี่ย คือเราต่อยยังไงมันก็ไม่เข้า เราจะทำยังไง เห็นท้องไหมครับเราก็ใส่ท้องนะคือบางทีเราเตะปุ๊บไม่เข้าไหมครับเห็นไหมเราก็ลงไปขา คือมันมีหน้าท้องขา คือเราพยายามใช้ได้ คือเราจะใช้หน้าก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นี่พอติดหน้าปุ๊บท้องปุ๊บเราก็สับขา คือขาแต่แบบที่คนย่อเนี่ย ขามันจะตาย มันจะไปไหนไม่ได้ นะครับ เรามาลองดูนะครับ กลับมานะครับตึ้งเข้าไหมครับตึ้ง ตึ้งไหมตึ้งนะครับเห็นไหมมี ยับ ครับตึ้งไม่เข้าตึ้งไม่เข้าตึ้งไม่เข้าตึ้งนะครับนะคือเราสามารถใช้ได้ เอามาตึ้ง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 นะครับ คือมันบล็อกบนเราลงล่าง คราวนี้ปุ๊บสมมติเขาจะมาปุ๊บเขาลงล่างปุ๊บ แต่ปุ๊บเขาบังทำไงเขาบังปุ๊บเดี๋ยวเขาบังปุ๊บหน้าครับหน้าปัง นะครับนั่นก็คือเราสามารถบนได้ล่างได้ ตีมาเขาบังปุ๊บแต่หน้ามาปุ๊บเขาบังปุ๊บเห็นท้องไหม ปึ้งนะครับคือเราสามารถเล่นได้หลักคือจุดเนี่ยสามจุดเนี่ยเราสามารถเล่นอันไหนก็ได้หน้าก็ได้ท้องก็ได้ขาก็ได้ มาเล่นหน้าจึ้งจึ้งตึ้ง ตึ้ง จึ้งจึ้งนะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ้ง